ตัว ซี เอ็น ratio นี้นะครับไม่ได้เป็นตัวจบของเรื่องออกดอกนะครับผมถ้าคนใช้ไม่เป็นนะครับ แต่ถ้าสวนไหนใช้เป็นนะครับมันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ แต่ถ้าสวนไหนใช้ไม่เป็นเนาะหว่านยังไงดอกก็ไม่ออกครับ อันนี้บอกตรงๆเลยเนาะ แต่ถ้าใช้เป็นนะครับมีผลอย่างมากต่อการออกดอกในช่วงที่มีฝนตกหนักแน่นอนเนาะ ซี เอ็น ratio นะครับคือตัวเบรกไนโตรเจนนะครับผมคือตัวเบรกไนโตรเจนไม่ให้ไนโตรเจนจากน้ำฝนเนี่ยเข้าไปในต้นได้ นะครับ หลักการคือแค่นี้เลยเนาะเราสมควรที่จะหว่านในช่วงของใบเป็นสลาดนะครับ อย่าไปหว่านช่วงใบแก่นะเพราะว่าหลังจากที่เราหว่านไปแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้เบรกเลยนะครับผมมันจะไปเบรกแบบมีน้ำหนักจริงๆเนี่ยประมาณ สิบห้า วันหลังการใส่นะครับผมแต่ถ้าเริ่มเบรกจริงๆนะครับเริ่มเบรกแบบเบาๆเนี่ยสี่วันหลังการใส่ แต่ว่าถ้าเริ่มเบรกแบบมีน้ำหนักจริงๆก็ สิบห้า วันหลังการใส่เนาะสิบห้า วันหลังการใส่เนี่ยมันเริ่มเบรกไนโตรเจน หรือดึงไนโตรเจนไม่ให้ต้นทุเรียนได้รับไนโตรเจนได้เนี่ยมีน้ำหนักประมาณ สิบห้า วัน และดึงแรงสุดเลยประมาณ สามสิบ วันหลังการใส่